อย่าให้มันเก่าเลย <laughs> เออโอ้ยสาธุสาธุนำลูกหลานเฮามีความตั้งใจเอออยากจะมาโชว์มาพอดให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับอ่าเบิ่งนะครับเนาะโอ้สาธุนำตั้งเป็นองค์กรตั้งเป็นคณะไว้เด้อเออผู้ใดเป็นหัวหน้าว่าถ้ามีงานอยู่ทางสภาทางอบตเพิ่นก็สิได้ไปติดต่อเอาไปพอดเอาไปแข่งระดับตำบลนะครับงามบ่ไว้ติติงตัวบ่ผู้ใหญ่โอ้มีผู้งามผู้หนึ่งเลยงามแฮงเลย <laughs> บ่โอ้ <laughs> เออเว้าหยอกอีสวยเฮาเนาะเว้าหยอกเมียผู้ใหญ่ <laughs> นั่นที่ละกันเว้าได้หัวโลดเด้เออครับอ่ากันบ่หยอกบ่ได้หัวเพิ่นว่าเออคุยกันเล่นไปนำทักทายกันนะครับ